มาเจอกันที่เกมนี้เลยทุกคน Zeus Hades นะครับผม เกมขวัญใจของพี่บ่าวเลยน้อง วันนี้พี่ก็มีมาที่100,000นะน้อง พี่จะมาจัดแบบว่า100ก่อนเลยแล้วกันนะ100รอบอ่ะ100 100รอบอ่ะ100 100รอบอ่ะงงไหม ไม่งนนะน้องๆนะน้องๆนนงนนะพี่จะสับศอกขวาให้ แล้วก็ฟื้นอีกทีก็ค่อยคุยกันใหม่ น้องๆว่าจะเป็นยังไง <laughs> พูดเล่นเว้ยพูดเล่นนะทุกคนอย่าถือสานะอย่าถือสานะ หยอกๆกันเว้ยตามภาษา เพี้ยนฝูง มาลุยเลย ไม่รู้จะยังไงนะเกมเนี้ย แต่มีเกมขวัญใจแม็กวินก็ได้2ครั้งละครั้งที่3ต้องมาละ top form หน่อย มันต้องเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เกมดีแห่งปีอ่ะเกมนี้ติดด้วยติดอันดับเว้ยเกมเนี้ย เท่าที่ไปสำรวจมาแล้วก็สัมผัสเองนะ ไม่ว่าจะเป็นของต่างประเทศหรือว่าของเรานะ มันแบบว่าอยู่ใน top 10เลยเว้ยเกมเนี้ย ต้นๆเลยเว้ยต้นๆของเกมแตกดีนะ <coughs> นี่ไง โอ้โหโอ้มึงแอบฟังกูหรือเปล่าวะเพื่อนเว้ยกูไม่ได้อวยมึงนะกูพูดตามที่กูเคยเจอมานะเว้ย โอ้โห เฮ้ย อย่ามาเห็นอกเห็นใจกันเว้ยถ้ามึงไม่เหลี่ยมอ่ะ ถ้าเหลี่ยมแล้วมาเห็นอกเห็นใจอ่ะอย่าเลยแค่นั้นแหละไอ้เวน มาดิ ของฟรีผมว่าคงไม่มีอะไรหรอก นอกจากคำว่า เกลือ <coughs> น่าจะเกลือ เพราะว่า มันมาแบบนี้นะใช่เลยชัดเลย เราเล่นบ่อยเรารู้ เราเห็นเพราะว่าเราเล่นบ่อย โอ้โหเรียบร้อยดีเว้ย100อ่ะ ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า100คูณ100ก็เท่าไหร่วะ10,000แล้วอ่ะใช่ป่ะ <coughs> ไปลุยกันต่อ ลุยไปลุยไปลุยไป Let's go let's go let's go let's go come on นะ come on มาเลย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  โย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  โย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  มาแล้วว้าว เอาว่ะ เฮดิสแม่ง มาให้เห็นดีจริงอะ เฮ้ยเดี๋ยวถ้าจบรอบนี้เดี๋ยวเราจะไป เยือนโอลิมปัสหน่อยเว้ยเพราะว่า เดี๋ยวเรามา เพราะว่าเรามาเฮดิสก็บ่อยแล้ว เดี๋ยวมันจะน้อยใจนะต้องเอาแบบว่าไม่เอาแบบว่าลำเอียงลำเอียงอ่ะ แต่ถ้าลำตรงลำตรงอ่ะได้อยู่ครับแต่ถ้าลำเอียงคือผมไม่ชอบเลย คือผมชอบลำตรงเว้ย ตรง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 อ้าวว้าวมาเว้ย เอาว่ะของฟรีทั้งสองฟีเจอร์เลยเหรอวะเนี่ยทั้งสอง ความผันผวนเลยว่างั้นนะ อ่ะอันไหนจะมาดีอ่ะเมื่อกี้เฮดิสได้มาที่ 3,000 นะอันนี้ไม่รู้จะได้เท่าไหร่ ต้องรอดูอีกที แต่ก็ คงจะไม่เท่าไหร่หรอกมั้งเพราะว่ามันเป็นของฟรีถ้าซื้อก็ว่าไปอีกอย่างนะแต่ถ้าเป็นของฟรีนะผมรับประกันเลยว่า เกลือแน่แต่ไม่รู้ว่าจะเกลือเยอะหรือเปล่านะเกลือมากเกลือน้อยอ่ะก็ต้องวัดใจอีกที ลุ้นกันอีกทียาวๆ อ่ะอันนี้อย่างที่เห็นเลยไม่น่าจะได้ 3,000 เว้ย โอ้โหเรียบร้อยเว้ย เฮ้ยไม่ได้ 3,000 แต่ก็ได้ 2,000 แล้วมันต่างกันตรงไหน 3,000 มากกว่าเว้ยโอเค อ่ะที่เราไม่ใช่ก็ไม่ควรจะอยู่ใช่ป่ะอ่ะเดี๋ยวเราจบรอบนี้เราไปเฮดิสเหมือนเดิม เพราะว่า โอลิมปัสมันไม่ค่อยแจก มันจะแจกตอนหลอนๆน่ะ ถ้าตอนหลอนน่ะแจกแน่แต่ถ้าตอน ไม่หลอนนะไม่แจกเลย แต่มันก็ให้ข้างนอกชดเชยอยู่นะ ยังไงวะเนี่ย เลือกอันไหนก็ เลือกไม่ถูกเลยเฮ้ยมี2ตัวว่าวาย ได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ ว้าว ว้าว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  ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนอกจาก เกลือไปลุยกันต่อ รอบนี้เราต้องซื้อแล้วแหละพวก มา จัดไปเลยเฮ้ย เบาๆดีกว่า 15,000แล้วกันนะ เรายังไม่รู้สถานการณ์ถึงจะได้เล่นของฟรี2ครั้งก็ตาม เราก็ต้องแบบว่า เผื่อใจไว้นิดนึง อย่าเพิ่งเทใจ อย่าเอาใจไปเล่นกับไฟครับเพราะว่าความผันผวนนี้มันร้อนแรงจริง ถ้าโดนมาก็ไม่คุ้มอ่ะ ต้องมีมาเพิ่มนะวาย เฮ้ยมีมาเพิ่มจริงอ่ะ เฮ้ย6 กับ 2ว่ะ ได้เรื่องเปล่า ว้าวเอาว่าเอาว่า เอาว่ะเฮ้ มาว่ะเฮ้ ว้าว เอาเรื่องเลยมาอีกหรือเปล่าเฮ้ ว้าว <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าแต่ถ้ามีอีกตัวนะแถวแรกอ่ะผมว่าเฟี้ยวแน่นอนเนี่ย จังหวะนี้ มันไม่ต้องคิดมากอ่ะ มันไม่ต้องคิดมากอ่ะเพราะว่าวายมันอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่าเกมจ่ายจากซ้ายไปขวาไง เราลุ้นแค่2ตัวข้างหลังพอ เฮ้ยรอบนี้โดนแต่ก็โดนไม่เยอะ ยังดีอยู่ที่มันมีมาให้2ตัวนะไม่อย่างนั้นนะ เจ็บหนักแน่นอนอ่ะซื้อไป 15,000 ได้มาที่ 14,000 นะยังถือว่าคืนมาให้อยู่นิดนึงอ่ะ ลุยกันต่อรอบนี้จะเพิ่มมาที่ 30,000 เลยแล้วกันนะ จัดไป เอาหน่อยเอาหน่อย จัดมาเลยผู้10หมุนนะ มาเลยจ้ามาเลยจ้าโอ้ว้าว มาว่ะคูณ6หรือเปล่า คูณ6ก็มา เอาเลยผู้คูณ6มาแล้วว่ะ มาได้ดีอ่ะจังหวะเนี้ย ขออีกคูณหนึ่งได้ไหมตรงนี้เลยแถวที่3เนี่ย เราต้องทำความรู้จักกันมากกว่านี้นะเพราะว่าเราได้แม็กวินมาแล้ว2ครั้งอ่ะ2ครั้ง2คราวอ่ะ อยากได้ครั้งที่3มากเลย ไม่อย่างนั้นนะจะจุ๊บหมัวเลยนะ เฮ้ยขอหน่อยวายอ่ะ เฮ้ยมันไม่เล่นว่ะรอบนี้มันเอาจริงเว้ยเฮ้ยมึงเอาจริงหรือวะ เฮ้ยมึงอินไรโอ้ว้าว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  เฮ้ยเหลือแค่ครั้งเดียวเองว่ะพวก เอาไงวะเอาไงวะ เหลือแค่ครั้งเดียววะ เฮ้ยว้าว เอาเรื่องว่ะ อันนี้อะไรก็ได้อะไรก็ได้วะพวกโอ้โหกูพอเลย กูพอเลยมา3ตัวแบบนี้ นี่ไง ไอ้ลูกรักว่ะ มันต้องแบบนี้ว่ะไอ้ลูกป้ามึงมาดีจัดเลยนะเนี่ยจังหวะเนี้ย ไม่ให้โนหนึ่งได้ยังไงอ่ะเนี่ย โอ้โหไอ้ลูกป้ามาดีจัด โอเค กำไรแล้วเว้ย ตอนนี้เวลาที่ผมเล่นนะผมจะเปิดให้ดูเลยนะครับเรียวชามอ่ะเวลา 6:27 น.อ่ะจะเข้านาทีที่30แล้วก็เดี๋ยวน่าจะคลิปนี้น่าจะลงประมาณ 2 ทุ่มนะก็ พยายามแบบว่า ผมจะพยายามลงให้ตรงเวลานะแต่ เวลาที่ผมเล่นผมก็จะอัปเดตในเกมนะว่าผมเวลาแตกหรือไม่แตกก็จะบอกเลยนะครับเพราะว่ามันดู replay ได้นะครับของแบบนี้ นี่เลย replay เนี่ย900 900อ่ะ คูณ900อ่ะพูด โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมนะฝากไลค์กด sub ไว้ผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยว สิ้นปีนี้มีรางวัลใหญ่นะครับมีหลายรางวัลด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามทุกช่องผมด้วยแล้วกันนะครับขอให้เป็นผู้โชคดีแล้วกันนะครับใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเราแบบว่าร่วมสนุกกันดีกว่านะครับเพราะเรา มันสายปั่นเหมือนกันนะครับถือว่า รางวัลไม่ต้องคาดหวังอะไรมากมายนะครับ ไม่ต้องคาดหวังอะไรจากรางวัลของผมนะ แบบว่าเราแบบว่าร่วมกันแบบสนุกสนุกดีกว่าแค่นั้นแหละ โอเค ประมาณนี้แหละ